เปิดวาร์ปความหล่อกานต์ วอเทียร์น้องชายของวี วิโอเลตต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งพี่น้องที่หน้าตาดียกบ้านเลยจริงๆสำหรับครอบครัวของนักร้องสาววี วิโอเลตที่เธอนั้นมีน้องชายคนนั้นก็คือกานต์ วอเทียร์เป็นคู่พี่น้องที่รักกันสุดๆมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ผ่านอินสตาแกรมสาววีบ่อยๆจนคนคุ้นหน้าสำหรับกานต์ วอเทียร์เป็นหนุ่มหล่อลูกครึ่งไทยเบลเยียมมาดเซอร์แบบมีสไตล์โดยเขาจบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความฝันของเขาคืออยากเป็นนักแข่งที่มีชื่อเสียงและเคยได้แชมป์การแข่งขันรถคาร์ชิงแชมป์ประเทศไทยจากการแข่งขัน Thailand Open Car Prix แถมยังมีดีกรีติด 50 หนุ่มโสด Clio Bachelor 2015 อีกด้วยใครอยากติดตามเขาก็สามารถไป follower ที่ได้ Instagram กันเลยจ้า